ตอนนี้นะคะ ทุกคนมีกุศลและก็มีอกุศลใช่ไหมคะ ที่จะเป็นเหตุให้เกิดผลนะคะ แต่ให้ทราบว่าถ้าพูดถึงคำนี้ต้องเข้าใจจิต เจตสิกที่เกิดพร้อมกันนะคะ ยิ่งกว่านี้ คือต้องรู้ว่าจิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นใช้คำว่าชาติคือเกิด เกิดเป็นกุศล เกิดแล้วเป็นกุศลเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะเกิดแล้วเป็นอกุศล เปลี่ยนไม่ได้ เกิดแล้วเป็นผลที่เกิดจากกุศลที่ได้กระทำแล้ว เปลี่ยนให้เป็นเหตุไม่ได้เพราะเป็นผล เพราะฉะนั้นจิตก็มีสี่ชาติชาติไม่ว่าจิตเมื่อไรที่ไหนนานแสนนานมาแล้วหรือว่ากำลัง กับเป็นขณะนี้หรือต่อไปนะคะคือถ้าจิตเกิดขึ้นนะคะเป็นอกุศลเกิดเป็นชาติอกุศลเพราะฉะนั้นจิตนั้นเกิดเป็นอกุศล และเวลาที่เกิดขึ้นเป็นอกุศลนะคะเกิดเป็นชาติ อกุศลก็คือว่าเขาเกิดแล้วเป็นอกุศล และจิตที่เป็นผลเห็นเนี่ยค่ะเป็นผลของกรรม ได้ยินก็เป็นผลของกรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่ละหนึ่งนะคะเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสนี่แหละเป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้วในอดีต ถ้าไม่มีกรรมจิตที่เป็นวิบากเกิดไม่ได้ หมดสิ้นวิบากที่จะเกิด นะคะเพราะฉะนั้นจิตที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล ซึ่งเป็นเหตุไม่ใช่วิบากซึ่งเป็นผลมีการเกิดของจิตนะคะอีกประเภทหนึ่งเกิดแน่ๆแต่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล ซึ่งเป็นเหตุและไม่ใช่วิบากจิตนั้นเกิดขึ้นเป็นกิริยาจิตทำกิจหน้าที่ของจิตและเจตสิกนั้นๆนะคะแต่ไม่เป็นเหตุให้เกิดผล เพราะฉะนั้นเป็นกิริยาจิตส่วนใหญ่นะคะเป็นจิตของพระอรหันต์ ส่วนใหญ่ใช้คำนี้แสดงว่าเรามีไหม มีถ้าไม่ฟังไม่รู้ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ถ้าฟังแล้วเข้าใจแล้วเราก็ไม่ลืมไม่ต้องไปนั่งหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านอีกจิตมีสี่ชาติแต่เข้าใจจริงๆค่ะว่าจิตเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เกิดเป็นกุศลจะเป็นอื่นไม่ได้เลยเกิดมาเป็นกุศลแล้วก็ดับ เกิดเป็นอกุศลก็ใครไปเปลี่ยนไม่ได้นะคะเป็นชาติชาติการเกิดของจิตและเจตสิกว่าจะต้องเป็นหนึ่งในสี่คือเป็นเหตุหรือเป็นผล เหตุก็ต้องเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แต่กิริยาจิตที่เรามีนะคะไม่ใช่กิริยาจิตอย่างพระอรหันต์ ที่ดับกิเลสแล้ว ถึงแม้ว่าทั้งหมดเป็นเจตสิกที่ดี แต่เมื่อไม่เป็นเหตุให้เกิด ก็ไม่ใช่กุศล ถ้ายังเป็นจิตของพระโสดาบัน เป็นจิตของพระสกทาคามี เป็นจิตของพระอนาคามี ซึ่งเป็นพระอริยะนะคะ ตั้งแต่พระโสดาบัน แล้วก็ถึงความดับกิเลสเป็นพระสกทาคามี ดับกิเลสต่อไปอีก ถึงความเป็นพระอนาคามี ยังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์นะคะ กุศลก็ยังต้องให้ผลยังเป็นกุศลอยู่ แต่พอถึงความเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสหมดไม่เหลือ ที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลและอกุศลนะคะ จิตนั้นแม้เป็นจิตที่ดีงามก็เป็นกิริยาจิต เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ มีจิตสองชาติ คือวิบากกับกิริยา แต่ไม่มีกุศลและอกุศล แต่เรามีกี่ชาติคะ สี่ชาติ ไม่ใช่ไปจำ แต่เข้าใจค่ะ ชาติไหนมีน้อย ชาติไหนคะ คิดดีๆ คิดดีๆ ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะเรายังไม่รู้ไง เราก็เดา ใช่ไหมคะ อย่างที่ตอบว่า กุศลมีน้อย เพราะส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าเรารู้ละเอียดขึ้น ไม่ประมาทในการศึกษาธรรมะ เมื่อกี้เราตอบว่าเรามีทั้งสี่ชาติ ตอบถูก แต่เข้าใจแค่ไหน นี่ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำถามจึงถามต่อไป เพื่อที่จะให้รู้ว่าที่ตอบถูกเนี่ยเข้าใจแค่ไหนว่า จิตชาติไหนเกิดมากของเรา จิตของเรา เอาใหม่นะคะ แล้วก็จิตที่เกิดน้อยมาก จิตไหนเกิดน้อยกว่าอื่น ค่ะ อุตส่าห์รู้จิตทั้งสี่ชาติ <laughs> นะคะ แต่พอถึงเวลาชีวิตประจำวันอย่างนี้ก็รู้ว่าขณะไหนเป็นอกุศล ขณะเป็นกุศล ขณะไหนเป็นวิบาก ใช่ไหมคะ แต่คำถามว่าจิตประเภทไหน ชาติไหนเกิดน้อยกว่าจิตประเภทอื่น ชาติอื่น มีจิตกี่ชาติคะ สี่ชาติ แล้วจิตชาติไหนเกิดน้อยที่สุด กิริยาจิต กุศลเกิด7ขณะ อกุศลเกิด7ขณะ กิริยาจิต1ขณะ เพราะฉะนั้นน้อยที่สุดนะคะ ก็คือกิริยาจิต พระอรหันต์นะคะ ค่ะ เพราะอะไร เมื่อกี้ตอบว่ากิริยาจิตนะคะ ไม่ผิดแต่เพราะอะไร เห็นไหมคะ ถ้าจะศึกษาให้เข้าใจเนี่ยต้องไตร่ตรอง ไตร่ตรองที่นี่ไม่ใช่คิดเอง ลืมเลยค่ะ อย่าไปคิดอะไรเองเลยทั้งสิ้นผิดทั้งนั้น ผิดทั้งนั้นจริงๆ เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าถ้าเข้าใจจริงๆจากการไตร่ตรองไม่ผิด เพราะฉะนั้นสำหรับพระอรหันต์นะคะ จิตไหนเกิดมาก ชาติไหนเกิดมาก เพราะอะไร เห็นไหมคะ ค่ะ เพราะเกิดซ้ำกันถึง7ขณะ ไม่ใช่เพียงแค่อาวัชนะจิต เนี่ยค่ะ ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเลย ไม่มีจริงๆ เป็นธรรมะทั้งหมด